สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ช่องดวงแก้วทุ่งกุลาก็จะพามารับชมนะคะวัวเลี้ยงทุ่งนะคะ อันนี้ก็คือปล่อย เลี้ยงตามทุ่งช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ปล่อยเลี้ยง เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็กลับคอกเองนะคะ เราก็มาดูเป็นระยะระยะ อย่าให้มันไปลง ของที่เขาปลูกนะคะ อย่างเช่นปอเทืองนะคะ ถั่วฟ้านะคะ เขาปลูกตามทุ่งนาตามนาหลังเก็บเกี่ยวนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นวัวที่ มีเจ้าของอยู่ 4-5 เจ้านะคะ เลี้ยงรวมกัน ก็ช่วยกันดูนะคะ ก็มีแต่พี่แต่น้องกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันเลี้ยงนะคะ เห็นไหม มีอยู่5เจ้านะคะ แต่ว่าของเจ้าของคลิปเองมีอยู่4ตัวนะคะ <laughs> กำลัง เลี้ยงกำลังจะเริ่มนะคะ เริ่มสะสมไปเรื่อยๆนะคะ สะสมวัวนะคะ เลี้ยงวัวนี่ดีได้ขี้มันด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยใส่นานะคะ เห็นไหมเห็นนกไหมคะนู่นไกลๆ นกมันจะเดินตามวัวเวลาวัวไปเหยียบ หญ้าเหยียบอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีพวกตั๊กแตนพวกเขียดที่อยู่ในใต้ดินในหญ้านะคะ มันจะกระโดดทีนี้นกมันก็จะกิน เห็นไหมคะนู่นไกลๆ เต็มเลยนะคะ นกกระยางขาว เห็นไหมคะ นกกระยางขาวนะคะ นะคะ ตามคันแทนาเขาก็จะปลูกยูคากันนะคะเห็นไหมต้นยูคา อันนี้ก็จะเป็นทุ่งกุลานะคะ กลางทุ่งกุลาเลยนะคะอำเภอชุมพลบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ห่างจากนี้ประมาณ5 กิโลก็จะเป็นทะเลสาบทุ่งกุลานะคะ อยู่ที่บ้านโพนม่วง ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ เลี้ยงวัว เดี๋ยวมันก็จะไปด้วยกันเนี่ย ใกล้ค่ำใกล้ค่ำมันก็จะแยกคอกใครคอกมันนะคะ กินเป็นฝูงกลุ่มใครกลุ่มมัน อันนี้เขาจะกินด้วยกันก่อน ช่วงนี้ก็ยังจะพอมีน้ำให้ได้กินอยู่นะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำสระน้ำนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ขุดไว้ อันนี้เขาวิทย์บ่อไปแล้วเขาจับปลาไปแล้วนะคะ เขาก็จะปล่อยน้ำกลับคืนแล้วก็พอจะมีน้ำให้วัวได้กินนะคะ น้ำใสสะอาดนะคะ จะพาไปดูน้ำ ดูวัวกินน้ำนะคะ โอ้เห็นไหมไกลๆ อันนี้เดินก็อาจจะสั่นสะเทือนบ้างนะคะเดิน อาจจะไม่นิ่งก็ต้องขออภัยนะคะ วัวกินน้ำเห็นไหม น้ำใสดี วัวกินน้ำ กระบอกบอหนุนมากับคนน้อยกับพ่อ มากับลูกกับหลานชายนะคะกับพ่อ นี่วัว กินน้ำ พอได้กินถึงเมษาอยู่มั้งนี่น้ำ ปีนี้น้ำเยอะนะคะ เวลาร้อนเขาก็จะนอนตามร่มไม้ ขอบคุณมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ